ฟลอเรียนเวียร์ตซ์ย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วรับค่าเหนื่อยเกิน สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงหรือเปล่า โครงสร้างการเงินของสโมสรเนี่ยจะพังหรือไม่ มาคำตอบกันได้ในรายการขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ by Clearmen ครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค
ดีลของฟลอเรียนเวียร์ตซ์เนี่ยกลายเป็นกระแสดราม่ามาหลายสัปดาห์แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเหนื่อยหรือว่าค่าตัวที่ดูจะแพงโอเวอร์เกินไปหน่อย โดยเฉพาะเรื่องค่าตัวครับที่เคยมีรายงานว่าเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเรียกสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร แต่สุดท้ายครับก็ถูกเคลียร์แบบชัดเจนว่าจริงๆแล้วค่าตัวที่ลิเวอร์พูลคว้านักเตะวัย ยี่สิบสอง ปีมาได้นั้น อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสาม ล้านยูโรเท่านั้น หากคิดเป็นเงินปอนด์ครับแบบที่ทุกคนคุ้นเคยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์แบ่งเป็นเงินต้นครับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ครับบวกกับ add-on อีก สิบหก ล้านปอนด์เนี่ยดังนั้นครับถ้านับเฉพาะเงินต้นเนี่ยฟลอเรียนเวียร์ตซ์ยังไม่ใช่นักเตะที่แพงที่สุดตลอดกาลบนเวทีลูกหนังสหราชอาณาจักรยกเว้นเสียแต่ว่าเขาจะได้รับโบนัสตามเงื่อนไขที่ระบุในสัญญาที่ร่างเอาไว้ทีนี้ครับมาเคลียร์กันต่อเรื่องของค่าเหนื่อยซึ่งกระแสค่าเหนื่อยครับที่มันดูโอเวอร์เริ่มมาจากบิลสื่อกีฬาชื่อดังจากเยอรมนีเนี่ยรายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเตรียมประเคนค่าเหนื่อยระดับมหาศาลให้กับเวียสซึ่งจะเป็นเม็ดเงินที่เกือบเทียบเท่าสอง senior เวอร์จิล ฟานไดค์เสียอีกบางทีครับอาจจะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น ถึง สามแสนห้าหมื่น เลยทีเดียวและเมื่อตัวเลขแบบนี้ออกมาครับก็เป็นดราม่าสิครับทำไมลิเวอร์พูลเนี่ยยอมเปย์ค่าเหนื่อยให้ขนาดนั้นให้มากกว่านักเตะคนสำคัญหลายๆคนที่เพิ่งพาสโมสรคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาได้หมาดๆเสียอีกเป็นแบบนี้ครับอนาคตโครงสร้างเงินเดือนของหงแดงเนี่ยจะพังลงหรือเปล่าคนเก่าจะน้อยใจไหมที่ได้ค่าเหนื่อยน้อยหรือว่าใครที่จะย้ายมาต่อจากนี้เนี่ยก็จะสามารถเรียกเงินแพงๆได้หมดเลยเพราะว่าฐานเงินเดือนของนักเตะลิเวอร์พูลณตอนนี้ครับมีเพียงแค่สองคนเท่านั้นที่รับค่าเหนื่อยเกิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นั่นก็คือเวอร์จิล ฟานไดค์กับโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่รับอยู่ที่ สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่เหลือครับแทบจะอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเดียวกันหมดแอนดรูโรเบอร์สันครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อลิซงเบเกอร์ครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เช่นกันไรอันกาเฟนแบก หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือว่าเด็กใหม่อย่างเจเรมี่ฟิมปงเนี่ยที่ดึงมาจากเลเวอร์คูเซ่นก็รับค่าจ้างอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นอย่างไรก็ตามครับหลังจากเรื่องนี้เนี่ยเป็นกระแสดราม่าอยู่สักพักหนึ่งฟาบริซิโอโรมาโน่ครับก็ได้มาเคลียร์ไขข้อข้องใจให้กระจ่างและรับทราบไปพร้อมๆกันโดยเหยี่ยวข่าวขวัญใจชาวโซเชียลเนี่ยยืนยันว่าค่าเหนื่อยของเวียสเนี่ยไม่ได้แพงและไม่ได้แรงแบบที่สื่อเยอรมันรายงานก่อนหน้านี้ซึ่งเขาครับจะรับค่าจ้างอยู่ที่ราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์บวกกับโบนัสอีกก้อนหนึ่งเท่านั้นทุกอย่างครับจะยังอยู่ภายใต้โครงสร้างค่าเหนื่อยทีมลิเวอร์พูลและทางแอตเลติกครับสื่อ tier หนึ่งของ ยู เค เนี่ยระบุว่าฟลอเรนเวียสจะได้รับค่าเหนื่อยรวมโบนัสอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นับว่าเป็นเม็ดเงินที่รับได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้แพงจนโอเวอร์มากเกินไปเหมาะสมกับเรื่องของฝีเท้าและการเป็นดาวรุ่งตัวท็อปของวงการด้วยเม็ดเงิน สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก็นับว่าเป็นค่าจ้างที่เคยรับมากกว่าเลเวอร์คูเซ่นถึงสามเท่าเลยทีเดียวเพราะว่าตอนอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นครับรับอยู่ที่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นดังนั้นทุกอย่างจะก้าวเป็น step ไปหากเงินเดือนขึ้นในอนาคตที่สำคัญครับมีรายงานด้วยว่าครอบครัวของเวียตเนี่ยเลี้ยงดูนักเตะรายนี้มาอย่างดีให้รู้จักการใช้เงินแบบพอดีตัวโดยสมัยตอนเขาอายุ สิบหก ปีที่เป็นเยาวชนของโคโลนพ่อของเขาครับให้เงินใช้ราว หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ต่อเดือน หรือว่าตกที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สรุปได้เลยครับว่าทั้งค่าตัวและค่าเหนื่อยของฟลอเรียนเวียร์ตซ์เนี่ยไม่ได้แพงจนโอเวอร์เกินไป เหมือนที่สื่อเยอรมนีเนี่ยรายงานไว้ตอนแรก ส่วนเรื่องเงินที่จ่ายไปเนี่ยจะคุ้มค่าตัวหรือไม่ ผมว่าให้ผลงานในสนามเป็นคำตอบ แต่เชื่อเลยครับว่าฟลอเรียนเวียร์ตซ์เนี่ยจะยกระดับทีมของลิเวอร์พูลได้แน่นอนครับ และสำหรับขอบสนามข่าวนี้พี่เคลียร์ในตอนหน้าจะเป็นอะไร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ
ใหม่ Clearmen ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค